พิธีมาคะบูชาแต่ว่าบาังเอิญปีนี้มันแปดสองหนก็ต้องได้เลื่อนไปเดือนสีน่เพนต้องเลื่อนมาคะบูชาไปเดือนสีน่เพนเดือนสี่เพนนี้เป็นกลางเดือน วันนี้เราก็ถือว่าเป็นวันที่คล้ายกับวันที่พระศาสดาได้ทรงปรงพระชนมายุสังขารก็ให้พากันน้อมนึกถึงพระโอวาทย่อๆของพระองค์ซึ่งพระองค์สุ องพั2,500รูปตั้งแต่ครั้งนั้นพระโอวาทโดยย่อที่ทรงแสดงนั้นก็ทรงสั่งสอนให้ละความชั่วทำความดีแล้วก็ชำระจิตใจให้ผ่องใสสะอาด จากกิเลสบาปประธรรมทั้งหลายอันนี้เป็นโอวาทโยโย่โอวาทึกที่เป็นจำนวนมากๆนั่นก็มารวมลงในโอวาทย่อย่สามอย่างนี้เองนะไอที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมหลายเรื่องหลายรส อันมูนั้นนะความมุ่งหมายแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ฟังทั้งหลายนั้นได้มาพิจารณาตัวเองว่าความชั่วมีในตัวของตนอย่างไรบ้างเมื่อได้ทราบคำสอนของพระพุทธองค์แล้วนะแล้วก็มาพิจารณาดูว่าความชั่วที่ระษาตราทรง แสดงไว้นั้นนะตนได้ละแล้วหรือยังหรือว่ายังทําอยู่นี่แหละทรงความประสงค์จะให้มาสํารวจตรวจตราดูตนของตนเองนี่ให้รู้ให้เข้าใจอืมให้รู้เรื่องของตัวเองหมายคขาว่าอย่างนั้นเมื่อรู้ว่าบาปอย่างนี้อย่างนี้ตนได้ละมาแล้วอย่างนี้ยังไม่ได้ละ อย่างนี่ก็จะได้ละบาปที่มันยังหลงเหลืออยู่นั้นให้มันหมดไปสิ้นไปแล้วกุศลคุณงามความดีอะไรที่ตนยังไม่ได้ทำก็ดีหรือว่าทำมาแล้วก็ดีก็ต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็นส่วนใดที่ยังไม่ได้ทำก็จะได้พยายามทำให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเรายังไม่ได้ทำส่วนใดที่ทำมาแล้วก็จะได้พยายามรักษาไว้ไม่ให้มันเสื่อมอันนี้แหละความมุ่งหมายของโอวาทย่อๆอันนั้นนะและวันนี้การที่บุคคลจะมาละความชั่วทำความดีได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงจิตดวงเดียวนี้หากว่าบุคคลไม่ฝึกฝนอบรมจิตนี้ให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิลงไปเช่นนี้มันก็ยากที่มันจะมีกำลังใจมาละความชั่วแล้วก็ทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ดังนั้นแหละ,ใน,ะในพระโอวาทย่อๆ สามข้อนั้นข้อสุดท้ายจึงว่าการฝึกฝนอบรมจิตให้ผ่องใสสะอาดนี่นับว่าเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตัดสรู้ในโลกนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าคนในยุคใดสมัยใดในกับใดกันใดก็ตามที่ล่วงมาแล้วก็ดี หรือที่จะเกิดต่อไปเบื้องหน้าก็ก็ดีกระวนตั้งแต่มีกิเลสตัณหาอาวิชชาต่างๆมูนี่แหละติดตามมาตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้มันถึงได้เกิดเป็นรูปเป็นนามอันนี้ขึ้นมาเรียกว่าพูดง่ายๆว่า อวิชาตันหานั่นแหะมันปั่นจิตใจของคนเราให้จิตใ,ใช้กายทำใช้วาจาพูดดีบ้างชั่วบ้างสลับกันไปอย่างนี้จกลงว่าคนหนึ่งหนึ่งที่ท่องเที่ยวมาในสงสารเนี่ยเมื่อยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจจะทมแล้วมันก็ทำทั้งกรรมดีทำทั้งกรรมชั่ว พร้อมกันมาไอ้บางคนก็บางชาติก็ทำกรรมดีมากกว่ากรรมชั่วก็มีทีนี้บางชาติก็อาจจะทำกรรมชั่วมากกว่ากรรมดีก็มีมันจะคคานาไม่ได้เลยชีวิตของมนุษย์เรานะทั้งนี้ก็เพราะว่ามันยังไม่มีปัญญายังไม่มีความรู้ความฉลาดยังไม่ได้อบรมจิตใจ ให้สงบระง,งับให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีเรียกว่าเป็นจิตสามัญธรรมดาทั่วๆไปบบนี้มันก็เกี่ยวกับการสังคมกันอีกด้วยแบบนี้นะการครบหาสมาคมบางชาติที่เกิดมาบังเอิญได้มาได้คบกับคนพานเข้าไปคนพานก็ชักจูงให้ไปกระทำความชั่ว เช่นนี้มากกว่าการกระทำกรดีหลังจากหมดอายุสังขารแล้วกรรมชั่วนั่นมันก็นำไปสู่ทุกในอาบายภูมิทั้งสี่ภูมิใดภูมินึงมีนรกเป็นตน้นบางชาติเกิดมาในโลกนี้แล้วได้มาพบกับนักปรา์บัณฑิตได้สมาคมกับนักปรา์บัณฑิต นักปราชญ์ท่านก็จะแนะนำให้แต่ทำแต่ความดีทางใดเป็นทางแห่งความชั่วท่านก็จะแนะนำให้ละให้เว้นไปเมื่อได้ปฏิบัติตามโอวาทของนักปราชญ์นั้นแล้วผู้นั้นก็จะได้มีบุญกุศลเกิดขึ้นในจิตใจข้งตน้นมากกว่าบาปในชาตินั้นเรกว่าเป็นผู้สังสม บุญกุศลห้ได้มากกบบาปเมื่อหมดอายุสังขารแล้วบุญกุศลนั้นก็จะนำดวงขีดนี้ไปเกิดในที่มีความสุขความสบายไปถ้าเกิดมาเป็นคนก็นเลยว่าเป็นผู้สมบูรณ์โดยลาบยศสนเสริญมีอายุยืนยาวนานมีผิวพรรณผ่องใสมีสติปัญญาดีก็ะด้วยอานิสงส์ที่ ได้คบหาสมาคมกับคนดีคนดีแนะนำให้กระทำความดีได้หลายอย่างอานิสงส์อันนั้ออนแหละมันติดตามมาตกแต่งให้อย่างผู้ที่ได้มีศรัทธาเข้ามาบทเรียนในพุทธศาสนาอย่างนี้ก็เข้าใจว่าแต่ก่อนนั้นก็คงได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนามา ถ้าไม่ได้ออกบวชก็ได้รักษาศิลอุโบสถการรักษาศินอุโบสถเสมอไปนี่ท่านว่าเป็นอุปนิสัยปัจจัยในเกิดไปชาติต่อไปนั้นก็จะได้บวชเรียนเขียนอ่านในพุทธศาสนาเรียว่าใจน้อมไปใน,ในขมมะคบารรมีเพราะว่าการรักษาอุโบสถสินนี่มันเป็นการ เว้นจากความเพลิดเพลินมัวเมาในกามคุณทั้งหลายมีแต่ใจน้อมไปสู่ความสงบระงับข้อบัญญัติในอุโบสถในศินอุโบโสถแปดประการน,นั้นในสามข้อตอนปลายนั้นกระลวนตั้งแต่เป็นข้อบัญญัติห้ามเพลิดเพลินในการ,รมคุณทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นละอานิสงส แห่งการรักษาโวสถนี้มันจึงส่งให้ให้มีจิตใจน้อมไปในทางบวชเบื่อหน่ายในการครองเรือนถ้าว่าผู้ใดไม่คิดว่าจะรักษาสินโบสถเลยสำหรับผู้ครองเรือนเนี่ยว่าอย่างมีก็มีแค่สินห้าเท่านั้น เมื่อเกิดไปชาติใดพบใดก็จะเป็นผู้ครองเลือนอยู่นั้นแหละไม่คิดที่จะออกบวชเพราะไม่มีบุญกุศลอันสูงกวัวนั้นะ่ะมากระตุ้นเตือนใจให้คิดน้อมไปในทางเหนกขมมะบารมีดังกล่าวนั้นก็ได้คลองเรือนอยู่นั้นจนตลอดชีวิตอ่ามัน เรียกว่าบุญกรรมนี่ยุติธรรมมากทีเดียวแหละผู้ใดทำบุญกุศลประเภทใดบุญกุศลประเภทนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันไปตามประเภทของบุญนั่นแหละผู้เคยเป็นนักบวชมาตก่ก่อนเอาเกิดมาชาตินี้ก็พอใจในการบวชอ,อย่างนั้นแหละผู้ที่ชอบใจในการคลองเลือนมาแตก่กอนเกิดมาชาตินี้มันก็มาพอใจในการคลองเลือน ผูกพันอยู่กับเรือนได้ทำบุญทำกุศลไปลาตามกําลังของผู้ครองเรือนบางท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์อยู่ตอนที่เป็นเครือขัดอยู่นั่นแหละพอได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจบลงก,สลก็สำเร็จอรหันต์เลยก็มีสำเร็จอรหันต์แล้ว มาพิจารณาดูสังขารน,นี่มันชีวิตนี่ไม่มันหมดลงแล้วท่านก็ดับขันเข้าสู่นิพพานไปเลยทีนี้ถ้าพิจารณาเห็นว่าอายุสังขารน,นี่ยังมีอยู่ท่านก็ขอบวชกับพระศาสดาเมื่อได้บวชเป็นพระเป็นเจ้าไปแล้วก็มีชีวิตอยู่สืบต่อไปได้จนหมดอายุสังขาร ก็จึงดับขันเข้าสู่พะนิพานไปแต่ผู้ที่สำเร็จอรหันเป็นครือหัดนี่มีจำนวนน้อยเดียวไม่มากไอ้ผู้สำเร็จอรหันที่ได้ออกบวชนี่มีมากมาย mm. เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนให้พึ่งพากันเข้าใจการประพฤติในขัมมะบรารมีนี่นะมันจึงถือว่าเป็น การประพฤติที่ใกล้ต่อพระนิพพานไปเลยเพราะว่าพระนิพพานนั้นเป็นสถานที่รองรับดวงจิตของบุคคลผู้เห็นโทษในกามคุณทั้งหลายผู้เห็นโทษในความผูกพันอะไรต่ออะไรอยู่กับโลกสงสารอันนี้นะเห็นว่ามันยุ่งเหยิงมันเป็นทุกข์มากมันมีแต่ทุกข์ มันไม่มีสุขคำว่าสุขก็สุขชั่วคราวไม่ได้สม่ำเสมอไปเลยมีทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุขโลกสานิวาตอันนี้แต่อาศัยกิเลสตัณหามันย้อมจิตใจของคนทำให้คนชื่นชมยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันโลกสมมติ กันว่าน่ารักใคร่น่าพอใจต่างๆที่มันจะยินดีพอใจอยู่กับเพราะมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของอวิชชาตันหานี่เองผู้ใดที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาตันหานี่ผู้นั้นจักไม่หลงไหลไปผูกพันยินดีอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันโลกเขาสมมติว่าสวยๆงามงาม เหล่านั้นเลยเพราะว่าเมื่อเพิกอวิชาออกจาก,กจ,จิตใจนี้แล้ววิชาคือความรู้มังเกิดขึ้นในใจแล้วมันก็จะมองเห็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆวันนี้ก็ล้วนจะเป็นของไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นแล้วก็แปรปวนแตกดับไปทั้งที่เป็นส่วนหยาบก็ดีเป็นส่วนปานกลางก็ดี เป็นส่วนละเอียดปรนนีประนออย่างไรก็ตามมันก็มีความเกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนสักหน่อยเดียวเมื่ออวิชชาดับไปวิชาความรู้เกิดขึ้นแล้วมันก็จะมองเห็นความจริงของสิ่งที่ดวงกิตนี่เคยผูกพันมันมานับชาติไม่ถ้วนแล้วนะอะ่มันจะเห็นแจ้งตามเป็นจริงได้เลยแบบนี้ แต่ที่ยังมันยังผูกพันมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกเพราะมันไม่รู้มันมันหลงมันเมาเหมือนกับคนเมาเหล้านี่แหละเมื่อเมาเต็มอตกาแล้วไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเลยไม่รู้ผิดรู้ถูกอะไรเลยอยากทำอะไรก็ทำไปอยากพูดอะไรก็พูดไปไม่รับผิดชอบในการทำการพูดของตนเลยคนเมาเหล้า มันก็ยังพอทำเนาอ่มีเวลาสั่งได้ง่ายหน่อยส่วนเมารักเมาความยินดีพอใจอยู่ในโลกอันนี้นี่มันนานหายจริงๆนะ,ะมันนานหายมันเมานานยิ่งกว่าเมาเหล้าอ,ะอ่ะแต่มันเมาวันนี้ไม่รู้ว่ากี่ชาติกีภพแล้วที่ล่วงแล้วมา ก็ยังไม่สั่งเมาสักทีถ้าว่าพูดถึงความหิวมันก็หิวมาแล้วนับชาติไม่ท้วนเหมือนกันที่ร่วงแล้วมาจนมาถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่อิ่มเนี่ยลองคิดดูแล้วไม่ทราบว่าจะหิวกันไปถึงไหนกันบัดนี้หิวแล้วรับประทานรับประทานอิ่มไปแล้วนอนก็อ,อยากอีกก็หิวอีกอ่า ได้ผ้านุ่งผ้าห่มใหม่ใหม่มาอา่าวดีอกดีใจเอามานุ่งม,มาห่มเข้าไปเหงื่อใครถกเข้าไปซักเข้าไปเศ้ามองไปทำรุดไปอา้าวนอนถึงก็อยากได้คู่ใหม่มาสวมใส่เข้าอีกแล้วใช่ไปใช่ไปก็ทำรุดไปแล้วก็เกิดหิวขึ้นมาอีกแล้วอันนี้เปียบให้ฟังไอความหิวใน การมาคุณอื่นๆมันก็เหมือนกันนี่แหละเหมือนกันเลยไม่แปลกกันเลยนั่นนล่มันหิวอย่างนั้นเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงนั่นเองเนี่ยถ้าว่ามันเที่ยงแล้วมันก็คงไม่หิวแน่ได้อะไรมาแล้วก็เที่ยงยั่งยืนไม่มีชำรุดสุดทรงไม่มีเศร้าหมองเลยอย่างนี้นะมันก็คงไม่หิวกันแหละอ่ามันก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่นี่พระเหตุว่ามันเมื่อได้มาแล้วมันรู้จักชำรุดทุดโทรมไปมันเปลี่ยนแปลงไปเรืเอ่อยอก็เลยผิดหวังไปแล้วทีนี้นะความหวังของจิตใจที่มันหลงมันเมานะได้อะไรมาตามชอบใจแล้วก็นึกว่าอยากให้สิ่งเหล่านั้นยั่งยืนตลอดไปไม่อยากให้มันแปรผันไปเลยอย่างนี้นะแต่แล้วมันไม่เป็นไปตามใจหวังอนะ่ะอย่าว่าทั้งแต่วัตถุภายนอกเลย แม้แต่วัตถุภายในคืออัตภาพร่างกายอันนี้เหมือนกันเ,นเมื่อแรกเริ่มใหม่ๆม,มามันก็รู้สึกว่าเปล่งปั่งดีรูปร่างกายอันนี้ผิวพรรณวันนอาในกระพุทพง์เต้นสามสอกออกสามวากินได้นอนหลับดีทุกสิ่งทุกอย่างคันเมื่ออยู่นานปีนานเดือนานานวันเข้ามาเท่าไรอ่ะ ไอ้อัตภาพนี่มันก็ทุดโทรมไปเรื่อยๆดังที่มันปรากฏทุกคนนี่แหละมันก็ทุดโทรมไปเรื่อยๆไปอย่างนี้นะแต่สำหรับผู้หลงผู้เมาแล้วมันํงไม่ได้ความคิดมันไม่ได้พิจารณาเลยมีแต่เมาท่าเดียวเมาในสิ่งที่ตนต้องการที่ตนปรารถนาตนปรารถนาสิ่งใดใจก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งนั้นแหละ อยาได้สิ่งนั้นมาเป็นของตนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตนไม่คำนึงถึงอัตภาพร่างกายอันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของดวงจิตนี่เลยนั่นแน่เรือนร่างนี้มันจะปีปัดแปรปนมันจะแตกจะดับเมื่อไรไม่ได้คำนึงถึงฉะนั้นคนเรามันถึงละตัณหาความอยากไม่ได้เลยเนื่องจากมันไม่ได้มาก ควรกระแสจิตเข้ามาภายในมาพิจารณาอัตภาพร่างกายอันนี้มันไม่พิจารณาเลยเมื่อมันพิจารณามันก็ไม่เบื่อนหน่ายเมื่อเมื่อมันไม่เบื่อนหน่ายมันก็ไม่คลายความอยากความปรารถนาในโลกสงสารอันนี้อันนี้เมื่อเวลาความเจ็บไข้ไม่สบายมาถึงเข้านั่นแหละวันนี้ ถ้าที่ตนไม่ได้มาพิจรารณาร่างกายอันนี้ให้รู้เท่ารล่งหน้าไว้มันก็มีแต่ความทุกข์ความโศกมีแต่กลัวตายแบบนี้นะเจ็บหนักเข้ามาแล้วก็กลัวตายแล้วอใจมันผูกพ,พันอยู่กับสิ่งใดก็เรียกร้องหาสิ่งนั้นเหมือนอย่างไอผู้หญิงคนหนึ่งแต่ในอดีตการนั่นแหละได้สามี เป็นคนดีแต่สามีเป็นคนเมืองอื่นเมื่อแต่งงานกันแล้วสามีก็พาภรรยามาบ้านตัวเองสามีนั่นเป็นเป็นเป็นพวกไปศึกษาความรู้ทางการยิงธนูยิงธนูแม่นยำม,มากพอพาภรรยาเดินทางมาระหว่างทางกลางดงไปเจอพวกโจร หมู่หนึ่งมีอยู่ห้าสิบคนโจรเหล่านั้นก็จะมาแย่งเอาภรรยาแบบนี้ฝ่ายสามีนี่ก็ต่อสู้กับโจรแบบนี้ยิงโจรตายไปแล้วสี่ร้อยสี่สิบเก้าคนตายไปแล้วสี่สิบเก้าคนยังเหลือคนที่ห้าสิบคือนายโจรแบบนี้ยิงก็ไม่ถูกกัน กอดปล้ำกันเข้าไปนายโจรก็ล้มลงฝ่ายสามีของนางนี่ก็เรียกให้ภรรยาเอาดาบมาให้บัานี้ภรรยาะไปเห็นโจรนายนั้นเข้าเกิดรักให้หนายโจรน,นั้นก็เลยเอาด้ามดาบให้หนายโจรเอาปลายดาบให้สามีของตัวเองนายโจรก็เลยสังหารสามีของตัวเองให้ตายลงไป แนวนี้ฝ่ายหญิงคนนั้นก็ไปเป็นเมียของนายโจนนายโจนนั้นคิดได้ว่านี่เอะหญิงคนนี้นะมันเป็นคนหลายใจกับสามีของตนแท้ๆนะยังไม่รักนะมารักคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นให้ฆ่าสามีของตนเองตายถ้าเราเอาหญิงคนนี้ติดตามไป เมื่อหญิงคนได้ไปเห็นชายอื่นมันก็จะพอใจกับชายอื่นแล้วก็จะนัดชายอื่นมาฆ่าเราให้ตายเหมือนก,นกันกับสามีเก่าของแกนั่นแหละออว่าแล้วนายโจรก็อ,อลวงภรรยาบอกว่าเรือที่จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้นนะมันลำเล็กขี่ได้คนเดียวเท่านั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเธอจงอยู่ที่ฝั่งนี้ก่อนเราจะเอาสิ่งของนี่ใส่เรือไปข้ามไปฝั่งโน้นเมื่อไปถึงฝั่งโน้นแล้วเราเอาสิ่งของออกจากเรือแล้วเราจะเอาเรือกลับมาเอารับไปภรรยาก็เชื่อสามีสามีข้ามไปถึงฝั่งโน้นแล้วก็ไม่กลับมาเอาภรรยาเลยววันนีอ่า ฝ่ายภรรยาก็เรียกรอ้องอ้อนวอนขอให้สามีมารับเอาอยัางไงสามีก็ไม่มาเดินหนีไปซ้ำฝ่ายภรรยาก็เรียกร้องหาสามีว่าผัวเอ้ยผัวเอ้ยไปตามริมแม่น้ำนั่นเลยไปตายแล้วก็เลยไปเกิดเป็นนกกาเวาหรือว่านกดุกเวาอืม นกโดว่ามันร้องมาผัวเอ้ยผัวเอ้ยนั่ยนะนั่นแหละเพราะมันอะไรผัวตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่นอคิดถึงท้งผัวเก่าแล้วคิดถึงเรื่องผัวใหม่เอาผัวใหม่ทอดทิ้งแล้ววันนี้ก็คิดถึงผัวเก่าโอ้ยถ้าหากว่าเราเอาดำามดาบให้ผัวของเราเสียแล้วเราก็จะไม่ได้พัดผ้าจากผัวพนวะ อ่าวันนี้ก็ร้องให้คํำควรหาผัวอันนี้แหละขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ที่มีใจผูกพันอยู่ในกามคุณนี้เป็นจิตใจที่หลอกแหลกเลวไหลใจไม่ตั้งมั่นเลยอพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปง่ายเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วทุกคนนะให้พึ่งพาการฝึกฝนจิตใจของตน ให้ตั้งมั่นลงไปเป็นสมาธิเจริญปัญญาให้แก่กล้าขึ้นไปแล้วก็จะได้รู้แจ้งความจริงของชีวิตดังพรรณนาให้ฟังมานั่นแหละเราถึงจะพ้นจากทุกภัยในวัฏฏะสงสารอันนี้ได้ดังแสดงมาขอยุดติลงเพียงเท่านี้